คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังฟังรายการ Better Health Better Life ค่ะ กับดิฉันปริชัดกิติมาสกุลค่ะ อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ จะขอพูดถึงเรื่องกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมคืออะไร เป็นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติในระดับโครโมโซมโดยปกติแล้วนะคะ คนเราจะมีสารพันธุกรรมที่จัดเรียงตัวกันอยู่ในรูปแบบของโครโมโซม โดยปกติคนทั่วๆไปจะมีโครโมโซมจำนวนทั้งหมด สี่สิบหก แท่ง จัดเรียงเป็นคู่คู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่ โดยบุคคลที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมจะมีโครโมโซมลำดับคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่งค่ะ สาเหตุของกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเกิดจากอะไรเป็นอาการที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมที่มีจำนวนโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกิน ทำให้ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของสมองด้านการเรียนรู้ โดยทั่วไปคนส่วนใหญ่ในสังคมจะเข้าใจว่าเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเกิดจากมารดาที่ตั้งครรภ์เมื่ออายุมากกว่า สามสิบห้า ปีเท่านั้น แต่พบว่าความผิดปกติของโครโมโซมมีความสัมพันธ์กับอายุของมารดาที่เพิ่มขึ้น เช่นมารดาที่อายุ ยี่สิบห้า ปี จะมีทารกที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน แต่ในมารดาที่อายุ สามสิบห้า ปี จะพบว่ามีความเสี่ยงพบเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม หนึ่งต่อ สามร้อยห้าสิบ คน จะเห็นได้ว่าเมื่อมารดาอายุมากขึ้น มีความเสี่ยงต่อทำให้เกิดทารกหรือเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเพิ่มขึ้นไปด้วย แต่ความผิดปกติของโครโมโซมบางชนิดก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุของมารดานะคะ อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆร่วมกัน เช่น พันธุกรรม หรือสารเคมีที่หญิงตั้งครรภ์ได้รับระหว่างตั้งครรภ์เป็นต้น ดังนั้นในหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุน้อย จำเป็นต้องให้ความสำคัญในการตรวจคัดกรองความผิดปกติขณะตั้งครรภ์ เช่นเดียวกับหญิงตั้งครรภ์ในกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี จะเห็นได้ว่าเมื่อมารดายิ่งอายุเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมที่ผิดปกติ จึงควรต้องตรวจและคัดกรองเพื่อรับการวินิจฉัยตั้งแต่ในช่วงตั้งครรภ์ถึงแม้ว่ากลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเป็นกลุ่มโรคที่รักษาไม่ได้ แต่ปัจจุบันเราสามารถป้องกันได้ และสามารถตรวจคัดกรองได้ถึงความเสี่ยงในการเกิดกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมในทารก ได้ก่อนเมื่ออายุครรภ์ สิบเอ็ด สัปดาห์ขึ้นไป โดยวิธีการตรวจคัดกรองดังนี้นะคะ การตรวจคัดกรองโดยตรวจเลือดในมารดาที่อายุครรภ์ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ สัปดาห์ การอัลตราซาวด์เมื่ออายุครรภ์ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สัปดาห์ และวิธีสุดท้ายก็คือการเจาะน้ำคร่ำในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่อยู่ระหว่างสัปดาห์ที่ สิบหกถึงสิบแปด ของการตั้งครรภ์ โดยมีการเสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยจากประกาศสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องค่าใช้จ่ายและเพื่อรับบริการทางสาธารณสุขในกรณีบริการฝากครรภ์ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หญิงไทยทุกคนสามารถเข้ารับบริการฝากครรภ์ได้ฟรีที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่ง หรือสถานพยาบาลเอกชนบางแห่งที่เข้าร่วมกับสำนักหลักประกันสุขภาพหรือสปสช.โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้จัดให้มีบริการต่างๆรวมถึงการฝากครรภ์ที่ได้มาตรฐานและมีการคัดกรองหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงทารกที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมอยู่ด้วยนะคะ แล้วลักษณะทางร่างกายของเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเป็นอย่างไร ลักษณะทางกายที่โครงสร้างทางใบหน้าจะแสดงออกได้ชัดเจน เช่น ทารกจะมีศีรษะเล็ก จะมีท้ายทอยลักษณะแบนราบ ใบหน้าแบน ดั้งจมูกแบนราบ ตาเฉียงขึ้น มีลิ้นขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายยืดออกมานอกปาก ใบหูมีขนาดเล็กและต่ำอยู่ และอยู่ในระดับต่ำ ลำคอสั้น ผิวหนังด้านหลังคอหนา สะดือจุ่น มือแบนกว้าง นิ้วมือสั้น นิ้วก้อยโค้งงอ เนื่องจากกระดูกข้อกลางของนิ้วก้อยจะมีขนาดเล็กหรือหายไป มีเส้นลายมือที่ตัดขวาง บริเวณเท้าจะพบช่องว่างระหว่างนิ้วเท้าที่หนึ่งกับสอง คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กว้างกว่าคนทั่วไป และมีร่องลึกจากช่องนี้พาดผ่านไปยังฝ่าเท้า กล้ามเนื้อค่อนข้างอ่อนนุ่มนิ่ม นอกจากนี้กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมมีลักษณะเฉพาะอื่นๆ เช่น มักเป็นเด็กที่มีอารมณ์ดี ร่าเริง และเลี้ยงง่ายกว่าเด็กทั่วไป แต่จะมีพัฒนาการโดยรวมแล้วล่าช้ากว่าเด็กทั่วไปอย่างมาก แต่พบว่าเด็กบางรายก็จะมีความสามารถในการปรับตัว อยู่ร่วมกับบุคคลอื่นหรือเด็กในสังคมได้อย่างปกติ เมื่อมีภาวะแทรกซ้อนที่พบร่วมกับกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากลักษณะทางกายที่มีความโดดเด่นที่สามารถสังเกตเห็นได้ เด็กกลุ่มนี้อาจจะมีความผิดปกติหรือการเจ็บป่วยอื่นๆร่วมด้วย ที่ต้องอาศัยความดูแลเป็นพิเศษในช่วงวัยเด็ก เช่น โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ภาวะลำไส้อุดตัน ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ หรือปัญหาทางด้านสายตารวมถึงปัญหาทางการได้ยิน มีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดต่างๆ โดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเพิ่มมากกว่าเด็กปกติทั่วไป มีภาวะสติปัญญาบกพร่องหรือล่าช้า ในเด็กบางรายอาจจะมีอาการชัก สั่น ซน สมาธิสั้น มีภาวะออทิสติกร่วมด้วย หรือมีปัญหาทางด้านพฤติกรรม การเรียนรู้ และอาจจะมีอัลไซเมอร์เมื่ออายุมากขึ้น วิธีป้องกันไม่ให้ลูกน้อย หรือทารกเสี่ยงต่อเป็นภาวะดาวน์ซินโดรม ปัจจัยเสี่ยงของการมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรม มีเท่ากันทุกคน แต่อัตราความเสี่ยงสูงขึ้นหรือต่ำจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆร่วมกันดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการตั้งครรภ์เมื่อมารดามีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี สอง บิดามารดาที่มีเด็กหรือคนในครอบครัวมีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม ควรจะตรวจหรือวางแผนครอบครัวก่อนมีบุตร สาม มีประวัติลูกคนแรกหรือบุตรคนแรกเป็นเด็กดาวน์ซินโดรม ก็จะมีความเสี่ยงที่มีลูกคนถัดไปเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมได้ นั้นก็ควรจะปรึกษาวางแผนการตั้งครรภ์ในบุตรคนที่สอง ดังนั้นก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะตั้งครรภ์ควรได้รับการปรึกษาและวางแผนครอบครัว หรือรับคำปรึกษาทางด้านพันธุกรรมศาสตร์ กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม แต่เมื่อพบว่าลูกน้อยหรือทารกในครรภ์เป็นกลุ่มดาวน์ซินโดรมแล้ว คุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างไร ปัจจุบันวิวัฒนาการการตรวจคัดกรอง กลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม สามารถตรวจพบได้ตั้งแต่ระหว่างการตั้งครรภ์ มีคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ก็ตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ และอีกจำนวนไม่น้อย รักษาสภาพการตั้งครรภ์และเลี้ยงดูบุตร แม้ว่าจะพบว่าลูกเป็นกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม ข้อแนะนำเบื้องต้นนะคะ มีดังนี้ค่ะ เมื่อพบว่าทารกหรือบุตรของเราที่อยู่ในครรภ์มีภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ คือ หนึ่ง ทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบุตรที่มีลักษณะอาการดาวน์ซินโดรม ไม่กล่าวโทษใครหรือหาสาเหตุการเกิดของกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม คุณพ่อคุณแม่ควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันรวมถึงมอบความรักความอบอุ่นให้แก่เด็กที่กำลังจะเกิดมา สอง ควรตรวจสุขภาพตามที่แพทย์แนะนำอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาสุขภาพอื่นๆร่วมด้วย เช่นปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ระบบทางเดินอาหาร ปัญหาในการได้ยิน ปัญหาในการมองเห็น รวมถึงความเสี่ยงในการติดเชื้อง่ายกว่าเด็กปกติทั่วไป สาม คุณพ่อคุณแม่จงเชื่อมั่นว่าลูกน้อยสามารถพัฒนาการเป็นขั้นตอนเช่นเดียวกับเด็กทั่วๆไปได้ แต่อาจจะมีความล่าช้าหรือใช้เวลามากกว่าเด็กอื่นๆ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็อยู่ภายใต้ให้คำปรึกษาของผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ รวมถึงพยาบาลที่กระตุ้นและส่งเสริมพัฒนาการ รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ควรให้โอกาส พยายามให้ลูกช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ลูกสามารถใช้ชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น สี่ ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ควรเข้ารับการฝึกฝน ทักษะในการส่งเสริมพัฒนาการให้กับลูกอย่างต่อเนื่อง โดยอาจจะได้รับคำแนะนำจากทีมผู้รักษาหรือทีมสหวิชาชีพในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเลี้ยงดู และดูแลส่งเสริมพัฒนาการเด็กกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม เช่นนักกิจกรรมบำบัด มุ่งเน้นส่งเสริมเตรียมกล้ามเนื้อ ให้เด็กสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ไปพร้อมกับเด็กปกติได้ นักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญในการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การทรงตัว การนั่ง การเดิน นักจิตวิทยาพัฒนาการ จะเน้นเรื่องส่งเสริมการกระตุ้นพัฒนาการ ด้านการรู้คิดและสติปัญญา และพบนักแก้ไขการพูดหรือช่วยในการฝึกพูด ช่วยให้เด็กสามารถสื่อสาร กับบุคคลอื่นในสังคมได้ รวมถึงการทำตามคำแนะนำของทีมสหวิชาชีพ ที่ร่วมกันดูแลฝึกและกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ห้า แนะนำให้การเลี้ยงดูเหมือนเด็กทั่วๆไป ไม่ควรตามใจหรือให้อภิสิทธิ์มากกว่าเด็กคนอื่นๆ ในขณะที่เลี้ยงดูเด็กดาวน์ซินโดรม หก สนับสนุนดูแลลูกเป็นพิเศษในเรื่องบางเรื่อง เช่น การเข้าโรงเรียนที่มีความเฉพาะทาง โรงเรียนศึกษาพิเศษ หรือได้การรับการช่วยเหลือดูแลเพิ่มเติมเมื่อเข้าโรงเรียน โดยเด็กกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมสามารถมีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้ ยิ่งนำให้เด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมนี้เข้ารับการส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ห้า ปี ห้า ปีแรกหลังคลอด เด็กกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมจะสามารถมีพัฒนาการตามลำดับขั้นตอนเช่นเดียวกับเด็กปกติได้ แต่อาจจะมีความล่าช้ากว่าเด็กทั่วๆไป ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเด็ก และช่วยเหลือเด็กกลุ่มที่มีอาการดาวน์ซินโดรม ให้มีความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองโดยเฉพาะกิจวัตรประจำวัน เด็กดาวน์ซินโดรมบางรายสามารถเข้าเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ และสามารถปรับตัวอยู่กับบุคคลอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข อย่างไรก็ตามผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ ควรไม่คาดหวังในตัวเด็กมากจนเกินไป ควรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เลี้ยงดูบุตรที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม ด้วยความใจเย็น เปิดโอกาส แม้ว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาหลากหลายด้าน แต่ผู้ปกครองและคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืม ว่ามีมุมมองด้านดีๆของเด็กกลุ่มนี้ด้วย เช่น เป็นคนที่มีอารมณ์ดี ร่าเริง เลี้ยงง่าย นอกจากนี้การสร้างความเข้าใจและการยอมรับเด็กที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมในสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพื่อให้โอกาสให้เด็กกลุ่มนี้ได้แสดงออกศักยภาพและความสามารถของตนเอง รวมถึงสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เช่นเดียวกับเด็กกลุ่มปกติทั่วไปได้ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุตรหลาน หรือลูกที่มีกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการช่วยเหลือคัดกรองเบื้องต้น หรือโดยเฉพาะการฟื้นฟูสมรรถภาพทางพัฒนาการ ทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กล้ามเนื้อมัดเล็ก สติปัญญา หรือการใช้ภาษาเข้าใจภาษารวมถึงความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง เมื่ออยู่ในสังคม สามารถปรึกษาหรือหาข้อมูลกับทีมสหวิชาชีพได้ ที่สถาบันราชนุกูล สังกัดกรมสุขภาพจิต หรือที่เว็บไซต์โรงพยาบาลยุวประสาทวัยโยปถัมภ์สังกัดกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขได้นะคะ โดยมีเบอร์ติดต่อที่ ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ สาม สาม หนึ่ง แปด ถึง สาม หรือที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ถึง สาม ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพดีส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ วันพุธนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน